Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air.
หอยลายขายไงคะ โลละ80อ้าวคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มาซื้อหอยลายค่ะมาอยู่ที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำอาหารให้แขกรับเชิญค่ะ หอยลายเนี่ยนะคะ วิธีการเลือกซื้อต้องเปลือกบอกว่าสดๆอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่แตกหักนะคะ เวลาไปปรุงอาหารเนี่ยนะคะ ก็จะได้ไม่ทำให้อาหารเสียรสชาติด้วย และที่สำคัญมีไอโอดีนด้วยค่ะ ถูกไหมคะ ถูกเห็นไหม
Couvre ma voix. Padam, padam, padam. Il arrive.
โอเคค่ะ ตอนนี้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านเลยนะคะ ไปค่ะ
Il me fait le coup du souviens-toi.
ตอนนี้ก็กลับมาจากจ่ายข้าวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กับแขกรับเชิญที่น่ารักมากๆนะคะ
อืม
ขอต้อนรับน้อง ning ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
Yeah. Ray. We out here. It's Young Boss. Knocked out. All we wanna know is
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อด้วย เป็นชื่ออะไร
จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าตอนนี้เปลี่ยนไหมคือไม่ได้เปลี่ยนแต่ก่อนหน้านี้คือคุณแม่เขาไปดูดวงอะไรมาสักอย่างไม่รู้
เอาไม่ได้เปลี่ยนแต่ก่อนนั้นเปลี่ยน ค่ะ
<laughs> คืองงมากแล้วเขาก็บอกว่าให้ใช้ชื่อภารดาจะดีมาก
พาราดา
แล้วก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชนไปเปลี่ยนอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ning ก็แบบทำเพื่อความสบายใจของท่านพอสักพักใหญ่ๆ ning ก็ไปเปลี่ยนกลับมาชื่อเดิมเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นแล้วเราไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็น ning ปณิตาเหมือนเดิม
อ่าใช่เป็นปณิตาดีกว่า
ตอนนี้ก็เป็น อ๋อโอเค เพราะว่าพี่อ๋อมก็แบบ เอ๊ะ จะเรียกชื่อจริงว่าอะไรดี
ชื่อไหนดีใช่ไหมคะอ่าฮะนั่นแหละแต่ก็เนี่ยทำเพื่อความสบายใจค่ะ
ก็เลยเรียกชื่อเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะมาเยี่ยมบ้านพี่อ๋อมนะคะก็จะทำกับข้าวนะคะ
ค่ะ
เป็นสปาเกตตี้
อืม
หอยลาย เป็นแบบว่าผัดหอยลายน้ำพริกเผาวันนี้เสิร์ฟก่อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นไวตามิล
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
พลัสนะคะ อันนี้ก็มีวิตามินให้โปรตีน
อ่าหนิงทานเลยนะคะ
ไม่อ้วนทานได้เลยค่ะ รองท้อง แล้วก็ ปกติแล้วทำกับข้าวไหม
ทำค่ะ
จริงหรือเปล่า
หน้า ning เชื่อไหมพี่อ๋อมว่า ning ทำกับข้าวเป็น
เชื่อ
เชื่อเหรอจริงเหรอ คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อเป็นคนชอบทำกับข้าวชอบทำขนม
เอาทำขนมผู้หญิงส่วนใหญ่จะแบบทำขนมเนาะ
อืมทำกับข้าวทำขนม แล้วก็กับข้าวเนี่ยชอบมากคือเมื่อก่อนเนี่ยทำแล้วเวลาทำแล้วไม่มีใครทานอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบว่านอยๆ
อืม
แล้วก็แบบยังไงล่ะเนี่ย
อืม
ก็ไปลองไปเรียนดูทำโดยเฉพาะอาหารไทยหนิงจะชอบมากก็ตอนนี้ก็ทำมีคนทานแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเราต้องบังคับด้วยนะว่าให้พูดว่าอร่อย
เออต้องบังคับด้วยนะถ้าเขาแล้วเวลาเขากินกับข้าวเราอะเราต้องสังเกตหน้าเขาดีๆ
เออ
ว่าเขาอร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบเขาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
แกล้งเออเออเออ
แต่ถ้าทำแล้วมีคนทานเยอะๆเราจะรู้สึกว่าเรา happy มากเลยเนอะอืม
เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้แบบ ช่วยเลยอ่ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้เหรอคะละครเรื่องรุ้งร้าว
อ๋อเออเออเออ
นะคะ รุ้งร้าวแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องสะใภ้เจ้าสัวกับ เพลงรักริมขอบฟ้า
เพลงรักริมขอบฟ้าอันนี้คือช่องสามใช่ไหมคะ
ใช่ ช่องสามหมดเลยค่ะ
สะใภ้เจ้าสัวเล่นเป็นร้ายไหมคะอันนี้
ร้ายหมดเลยค่ะโดนร้ายหมดเลย
<laughs> ร้ายหมดเลย
พี่อ๋อมอยากเล่นเป็นคนดีบ้างไหมเอาจริงๆแล้วหรือว่าแบบถนัดมาได้นะ
ก็ได้นะคือพี่ผมก็อยากเปลี่ยนเปลี่ยนนะแต่ก็ลายก็ชอบนะ
ก็ได้ใช่ป่ะคะ แต่เนาะชอบมาพวกเราจริงๆเวลาเล่นเป็นตัวร้ายแล้วถ้าต้องไปเล่นเป็นคนดีมันจะรู้สึกอึดอัดนะ
ได้ไหม
มันก็ได้แต่เวลาแบบว่าเราโดนใครแกล้งอะไรเงี้ยแล้วตามันจะไปแบบเหวี่ยงแข็งโดยแบบว่าไม่รู้ตัวและโดยปริยาย
เออ โดยปริยายเลยเออแล้วตอนแรกนี่คือเข้าวงการมาได้ไงคะน้อง ning
เข้าวงการมา เริ่มจากการถ่ายโฆษณา
เราได้เข้ามาเล่นละครได้ไงอะคะตอนนั้น
ได้เข้ามาเล่นละครเพราะว่าพี่ที่ช่องเจ็ดเขาก็เห็นจากโฆษณาอีกทีนึงเขาก็ชวนบอกว่าเออมาลอง
อ่า
test หน้ากล้องดูไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะไป test หน้ากล้องเป็นดาราไม่มีทางไม่มีทางแน่ๆไม่
เออไม่ได้เป็นความฝันตอนเด็กหรอ
จริงตอนเด็กๆเนี่ย ning ฝันว่า ning อยากเป็นนางสาวไทย
<laughs>
<laughs> แล้วฝันแบบ
ต้องแอบแบบว่า <laughs> บายบาย
เออแบบ bye bye ฝันว่าอยากเป็นนางสาวไทยอะไรเงี้ยถ้าเขาชวน
อืม
ning ไปประกวดนางงาม ning ว่า ning คงจะไปอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนั้นก็แบบไม่ไปลังเลไม่ไปไม่ไปค่ะตอนแรกยังไม่ไปแล้วเขาก็โทรมาตามอีกรอบนึงแล้วก็อ่ะเพื่อนๆก็บอกว่าเออลองดูดิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บเขาหายไป6
ลังเลเลย เออ
เดือนนะพี่อ๋อมมาหลังจากนั้นเขาโทรมาเขาบอกว่าจะให้ไปเล่นจากวงละครเรื่องนาง12แต่ว่ายังให้เข้ามาที่ช่องมาเซ็นสัญญาก่อน ning ก็ถามฮะมาเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาเป็นอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตลกดีอะค่ะเด็ก
ตอนนี้มีกิจการอะไรอีกไหมคะ
ๆกิจการเหรอคะ
รู้สึกว่ามีโรงเรียนอะไรสักอย่าง
ใช่ก็ ning ก็เปิดโรงเรียนค่ะเปิดโรงเรียนโรงเรียนสอนรำสอนเต้นเกี่ยวกับ
อ่า
นักชื่อสถาบันนาฏศาสตร์แล้วก็ทำโครงการชื่อว่าทูตน้อยวัฒนธรรมไทยทุกปีก็จะเอาเด็กๆเนี่ยไปโชว์ต่างประเทศเพื่อไปแบบว่าเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำ
ค่ะ ไปต่างประเทศเหรอคะอ๋อดีอ่ะ ค่ะ
snack หนังปลากรอบ
อะไรนะ
snack ค่ะ
ค่ะ
เป็นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบแต่ว่าเป็นทำมาเป็นขนมอะค่ะยี่ห้อฮาจิมะก็ไปซื้อได้นะคะตามห้างทั่ว่ไปค่ะ
อ๋อ อืม อา โอเคเพราะว่าเป็นคนชอบทานแบบว่าพวกหนังปลาทอดพวกหนังไก่อะไรเงี้ยเป็นคนชอบ
อ่าจริงปะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาฝากเออเออดีดีเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาฝาก
จริง อุ้ยเออเออเออ ทำกับเพื่อน
อยากเปิดร้านอาหารด้วยค่ะพี่อ๋อมอีกอันหนึ่ง
อ๋อเหรอเปิดร้านอาหารเหรอดีดี
อยากเปิดร้านอาหารด้วย
นี่ไงมาทานร้านเปี่ยมก่อนเลิฟตลอง
ได้เลย
พระรามเก้า49
เข้าซอยมา200 เมตร
<laughs> ถึงเลยอยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือค่ะ
แล้วก็มี catering ด้วยนะของพี่อ๋อมอ่ะ
อ๋อดีเลยถ้าอย่างนี้เวลาเราจัดงานแล้วก็เนาะเดี๋ยวเราโทรหากัน
ได้เลย
เวลาผัดหอยลายนี่ก็คือไม่ต้องผัดนานใช่ป่ะคะ
ค่ะไม่ต้องผัดนานเพราะว่าหอยลายนี้ก็ลวกไว้อยู่แล้วนะคะ
ลวกไว้เอาลวกไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะอือฮะอันนี้ใส่อะไรเอ่ย
ลวกไว้ก่อน ใส่วิตามิล
ฮะวิตามินมาใส่ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่
แทนพวกกะทิอะไรอย่างนี้ป่ะคะพวกนมกะทิจะได้ไม่อ้วนด้วย
แทนพวกนมกะทิ จริง
ไม่น่าเชื่อเนอะว่าแบบพี่อ๋อมทำกับข้าว
ดูหน้าตาเหวี่ยงๆไม่น่าเชื่อใช่ไหม
แต่ว่าพวกนางร้ายอย่างเราเนี่ยมันจะมีอะไรที่
เก่งเลยแหละ
<laughs> ถูกต้องมันจะมีอะไรที่แบบที่จะคาดไม่ถึงอีกหลายๆเรื่องอะค่ะ
เยอะเลยแหละ
เยอะเลยเนอะเยอะเนอะ
เยอะเลย แบบว่าดูแบบว่าแจ๋แจ๋นอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว
เราเป็นแม่สีเรือนนะเราเป็นแม่สีเรือน
ก็ไม่แจ๋แจ๋นนะเออ แล้วยังอยากจะทำอะไรในวงการอีกไหมอ่ะ
สำหรับในวงการบันเทิงเหรอคะ จริงๆอ่ะสิ่งที่ฝันเอาไว้มากๆแล้วอยากทำให้มันประสบความสำเร็จคือไอรายการชื่อน้อยวัฒนธรรมไทยเนี่ยแหละคือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ศิลปะวัฒนธรรมเราทุกวันนี้มันถูกลบเลือนไปเยอะมากแล้วมันก็
ทุกวันอะไรคะมีทุกวันไหน
มันเป็นขอเฉพาะเป็นแค่เทปพิเศษเท่านั้นปีทำปีละครั้ง
ค่ะ ถ้างี้เดี๋ยวให้ไปดูงานนี้เลยดีกว่า
ที่ไหนคะ
งาน World Expo นะคะที่เซี่ยงไฮ้อันนี้เขาแบบว่าไปจัดคนไทยไปจัด
ค่ะ อ่าฮะ อือหือ
บูธของตัวเองให้ออกมาแบบอลังการใหญ่มากเอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมด้วยนี่
อื ม
สำหรับวันนี้อ๋อมพาคุณผู้ชมไปดูและอัปเดตเจ้าโมเดล Talker ไปพร้อมๆกับอ๋อมเลยค่ะ วิธีการสร้างก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ ล่าสุดทางทีมงานได้ดำเนินการจัดส่งไปติดตั้งภายในห้องนิทรรศการที่ 3 เพื่อใช้ในการซ้อมให้พร้อมแสดงในเดือนพฤษภาคมนี้ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
Des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, si grands roseaux mouillés.